สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ใจพาพี่น้องมาเบิ่ง ถั่วเขียวนะคะพอดีอยู่บ้านใจพ่อกับแม่เราปลูกถั่วเขียวค่ะ เดี๋ยว ใจพาไปเบิ่งถั่วเขียวนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นถั่วเขียวนะคะ พี่น้องนะ พ่อกับแม่ใจก็เพิ่งจะ ลงปลูกได้บ่กี่เดือนค่ะพี่น้อง เนื้อที่ที่ปลูกนี่ประมาณสี่ไร่ค่ะพี่น้องนะคะ เอ่อหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว พ่อกับแม่เพิ่นก็จะหว่าน ถั่วเขียวนะคะ เอารถไถแล้วก็หว่านถั่วเขียวเลยค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเป็นช่วงนี้นี่ ถั่วเขียวก็จะ ต้นใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอ่อจุดที่มีน้ำขังถั่วเขียวก็จะบ่ค่อยเกิดค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวใจสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ เปรียบเทียบเบิ่ง ตรงนี้คือจุดที่บ่ค่อยโดนน้ำค่ะพี่น้องนะ ถั่วเขียวมันเป็นพืชที่บ่ค่อยชอบน้ำนะคะ พี่น้อง จากการ ทดลองปลูกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ โดนน้ำขังก่อนหน้านี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะ จะบ่ค่อยเกิด คือเป็นปีแรกที่พ่อกับแม่เรา เริ่มปลูกถั่วเขียวนะคะ ก็เลยบ่ทันได้มีความรู้ ในการปลูก ช่วงที่พ่อแม่เราไถปลูก มันจะค่อนข้างจะแห้งแล้งจักหน่อยอะค่ะ เพิ่นก็เลยย้านถั่วเขียว ตายบ่เกิด เพิ่นก็เลยสูบน้ำลงมาใส่ ปรากฏว่าหลังจากที่สูบน้ำมาใส่ นี่ค่ะพี่น้อง การเกิดของถั่วเขียวก็จะเป็น เป็นหย่อมเป็นหย่อมค่ะ นะคะ จะบ่ค่อยเกิดแบบเต็มที่ มีตายซะส่วนหลายนะคะ ถ้าเกิดพี่น้องอยากจะปลูกถั่วเขียวหลังจากที่เรา เอ่อเก็บเกี่ยว ข้าวเรียบร้อยแล้วนี่ เอารถไถแล้วก็ จากนั้นเราไถดินเตรียมดินเรียบร้อยเราหว่านถั่วเขียวแล้วบ่ต้องบ่ต้องรดน้ำนะคะ พี่น้อง บ่ต้องเอาน้ำใส่เพิ่นหลายค่ะ อันนี้พ่อกับแม่เราแบบสูบน้ำใส่หลายนะคะ ตรงนี้ก็เป็นร่องน้ำ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น ได้ผลผลิตบ่ค่อยดีนะคะ จะมีอยู่สี่ไร่ค่ะพี่น้อง ปลูกลงไร่นาไร่นาค่อนข้างจะยาวค่ะ ไร่นี้ก็ประมาณสองไร่ จะขึ้นไปทางนั้นก็จะเป็นอีกไร่หนึ่งนะคะ อ่าขึ้นไปทางนี้ก็เป็นไฮนาอีกไฮหนึ่งกับเนื้อที่เท่าๆกันค่ะพี่น้อง สองไร่คือกันกันรวมกันเป็นสี่ไร่ นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งนะ ตรงช่วงที่เพิ่นโดนน้ำจะจัดหลายๆนี่เพิ่นจะบ่ค่อยเกิดค่ะ จะเกิดตรงขอบขอบคันแท้ ปะปลาย บ่หลายนะคะ ตรงขอบคันแท้ค่ะพี่น้องบ่ค่อยโดนน้ำ ก็จะเกิดหลายแต่ช่วงตรงกลางนี่ น้ำเพิ่นจะไหลมานี่หลายค่ะพี่น้องเวลาแม่เราเป่งน้ำลง ปรากฏว่า บ่ค่อยเกิดนะคะ แรกๆเกิดดีแต่ก็ตายค่ะพี่น้องเพราะว่ามันขังน้ำน้ำขังหลายโพด นี่นะคะ ปลูกลงไฮนาเลยค่ะ สองไฮนา ไฮนาค่อนข้างจะยาวค่ะพี่น้อง ไฮนา ไฮละสองไร่ฝั่งนี้ก็สองไร่ฝั่งนี้ก็สองไร่ก็รวมเป็นสี่ไร่พอดี นะคะ ก็แบ่งปันพี่น้องเรื่องถั่วเขียวนะคะพอดีใจมีโอกาสได้กลับบ้าน พ่อกับแม่เราปลูกถั่วเขียวก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งถั่วเขียว นะคะเพื่อพี่น้องเอาเป็นไปเป็นแนวทาง เพื่ออยากจะปลูกถั่วเขียวนะคะ ใจก็เลยมาแนะนำพี่น้องว่า อย่าเป่งน้ำลงถั่วเขียวหลายค่ะพี่น้องหลังปลูกนะคะ เพราะว่าแรกๆเพิ่นจะเกิดดีค่ะ แต่ว่าโดนน้ำขังเพิ่นจะตายนะคะ จุดไหนที่บ่ค่อยมีน้ำขังมันก็จะ เกิดดี นะคะเพิ่นจะบ่ตาย ช่วงตรงกลางนี่ ตายหมดเลยค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ ช่วงที่โดนน้ำ นะคะก็แบ่งปัน ความรู้ด้าน การปลูกถั่วเขียวค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่า ประสบ มาด้วย ครอบครัวของใจเองเนาะ ก็เลย เป็นความรู้เป็นแนวทางเพื่อพี่น้องเอาไปเฮ็ด จะได้หลีกเลี่ยงนะคะ ผลผลิตเราจะได้หลาย โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ใจฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะคะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา ติดตามรับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ